โอ้ยเล่นเองล้างหน้าเอง <laughs> ปื้มอย่าบัง ปื้มว่าอาบน้ำเร็วเด้อ
ไหนกางเกงของพี่ปออยู่ไหน
เต็มเต็มเลย เห็นไหม เต็มเต็มเลยอ่ะ คลิปอาจจะมีตัดต่อนิดนึง อุ้ยเปิดเสื้อด้วยอ่ะ สงสัยต้องไปอาบน้ำ สงสัยต้องไปอาบน้ำใหม่ มาดูนะเจ้าของวันเกิดอยู่ตรงนั้นแต่ไม่ยอมมา คิดดูให้เต้นอะไรถ่ายลง YouTube ก็ไม่เอาคิดคิดดู มันติดโทรศัพท์มา ปื้มน่าจะกลับเข้าบ้านแล้ว อันนี้เช็ดน้ำอยู่เด้อไม่ต้องสนใจว่าทำอะไร ไม่ต้องสนใจว่าฉันทำอะไรฉันกำลังเช็ดน้ำอยู่ ด้านล่างเลย ขอล้างขาก่อน ล้างขาก่อนครับผม สดชื่นมาก คือไอ้คำของว่ามากก็โคตรสดชื่นเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันดีกว่า กลับแล้วจ้า เฮ้ยขอดูเจ้าภาพหน่อยดิ ขอดูเจ้าของวันเกิดหน่อยดิ อุ้ยทำไมฟิลเตอร์ไม่ติด เดี๋ยว ทำไมฟิลเตอร์ไม่ติด หยุด ติดแล้วติดแล้ว Happy birthday
ม้วนใหญ่ไปไหนวะ
เพิ่ม อะไร
อาบน้ำเถอะเธอ ไปอาบน้ำเลย ยายอาบก่อนแป๊บ
เล็บหน่อย ยายหนูไปเล่นไปครีมมาที่หน้าก็เลยต้องล้างหน้าแบบ มีเห่าเปล่า ได้ข่าวว่าได้มาสามตัวนี่นะ
เมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อเมื่อเมื่อกี้เนี่ยเมื่อเมื่อปีที่แล้ว
ใครอ่ะ ใครได้สามตัว
หนู
มันคันคันยาย
Happy birthday โอ้
ไปอาบน้ำดีกว่า กินข้าวไหมน่ะ หืม หรือไม่กินแล้ว
ไม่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 กินหมูกระทะอิ่มแล้ว
ยายกินข้าวกินข้าวยายก็กินแบบ
Happy birthday to you
ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ กินข้าวอะไรแข็งๆ
ไปที่ชอบที่ชอบเธอคงไม่รักสบายไม่ต้อง ใจหายใจเป็นมาตอนนี้ยังไม่ตาย ชอบอะไรก็ไปทำ แต่ลมหนาว เวลา ทำตามที่ต้องการ ตอนนั้นจะมาเสียดาย วันข้างหน้ามันอาจไม่มีอยู่จริง หรือที่มันมีอยู่ ไปละ ตอนนี้ ไม่มือ ขอโทษ ขอเปลี่ยนชุดแป๊บ